เดินมาเดินมา เป็นไงสำลี อย่านะ ไปสำลีไป สำลี โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 ไม่รอเลย ไปบ้านยายไม่รอเลย ไปบ้านยายไม่รอเลย พี่มีตังค์โอ้โห อ้วนแล้ววิ่งเก่ง โอ้โหพี่หนวด พี่หนวดก็มาด้วย เป็นไงทั้งหมาทั้งแมว เป็นกระพวนเลยอ้าว พี่รวยก็มาด้วย อ่ะพี่รวย พี่รวยหรือพี่จน ตอนนี้พ่อเริ่มจนแล้วนะหนู ไม่เอา <laughs> ไม่ต้องตามมา โอ้ไปกินน้ำนะพี่หนวด โอยับ นี่นะครับโอยับยับมานี่มา โอยับ โอยับมาอ่า โอยับ นี่โอยับ <laughs> กลัวไม้กลัวไม้กันสั่น เรามากินน้ำอะไรนี่น้ำข้างในเขามีให้ไม่กิน พี่หนวด พี่ดามเดอะสกอน พี่ดาม พี่ดาม <laughs> กลัว โอ้โห สำลีไปอึ พี่วัว กินหอมหมูย่าง เป็นไง กินหอมหมูย่างเป็นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
วิ่งมาไม่คิดชีวิตจุ๊บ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 
เลย
ว้า
อ่า อ่าเอาให้ดู นี่ ยาย ชัว ชัว ดูแต่ละคร
ให้คุณมาลีกิน แม่ก็ช่วยเหมย
อืม
พาคุณมาลีไป เหมยอิงบอกว่า
เอาพี่ดำไปเฝ้าเลย พี่ดำเฝ้าเลย ย่างหมู อืม อาเม เป็นไงเม หมี อาหมีสมาชิกใหม่หมี สมิสมาชิกใหม่ทำให้คนอื่นเขาปั่นป่วน เอาเอา กุจี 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 กุจีนี่ตัวนี้ชื่อกุจี เอาพี่รวยไอหมีไอหมาแพนดี้ ไอหมาแพนดี้ ทำอะไรแมว หมาแพนดี้ไอหมีแพนด้า หมี ไปทำอะไรเขาเนี่ย ชี้อย่าชี้อย่าทำน้อง ไอตัวนี้ดุครับตัวนี้ ต้องผูกไว้ ไว้ปล่อยตอนกลางคืน ปล่อยตอนกลางคืน อะไรพี่หนวดโอ้โหหนาวมาก หนาวมากพี่ดามหนาวใช่ไหม พี่ดามหนาวใช่ไหมพี่ดามหนาวใช่ไหม <laughs> ไปกลับบ้านไป พี่มีตังค์ไป ปักละไปกลับบ้าน ไปไป กลับบ้านกลับบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านสำลีเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปเข้าบ้านเร็วสำลี เข้าบ้านเร็ว เอาเรียกเอาหมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว ฮะน้ำมันไปไหนแม่
พี่มีตังค์ ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน พี่โดมไปไหนวะ
นี่นะเล่นี่ทำ
ฮะ วะไอ้นั้นพี่ดาม
นู่นไปทางที่นู่น
เหรอ
มาได้มาล้างตู้กันแล้ว